สวัสดีจ้า พบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมเลยจ้า วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุกันนะคะ
วันนี้จะมาแกะพัสดุนะคะ ของฝากจากพี่สาวจ้ะ ส่งมาให้จากกาญจนบุรี เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันเป็นอะไรเนาะ มันคือตำหยานค่ะ นี่ได้กินแล้ว พี่สาวส่งมาให้แล้วจ้ะ มันกำลังลูกกระป๊อกกระแป๊กมากเลยเนี่ย กำลังน่ากินมากเลยดู รีวิวกันไปเลยจ้า นี่ เห็นไหม ลูกมันเล็กนิดเดียวเองนะ เนี่ย กำลังกรอบเลยนะคะ ดู ดูความเอ็นดูความเก็บนะคะ นี่ น่ารักเชียว อุตส่าห์เก็บมาให้น้องกิน ให้หลานกินนะคะ ยายเฉลียว ตาพูน แล้วก็พี่น้ำเพชรนะคะ แล้วก็หลานชายปีนขึ้นไปสูงเลยจ้ะ หลานชายพี่เอิร์ธนะคะ ไปเก็บมาให้กินเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทำกินกันนะคะ ว่าเราจะกินกับอะไรกันดี ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
เอ็นดูหลานชายมาดู บันไดสูงขนาดไหน อันนี้ก็คือต้นมันนะคะ เราก็จะมาทำน้ำพริกกินกับตำหยานกันเลยนะคะ มาต้มหม้อปลาร้าก่อนนะคะ แม่ใช้เป็นปลาดุกนะคะ แล้วก็คั่วพริกนะคะ คั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ เราจะทำเป็น เอ่อ น้ำพริกปลาร้าเนาะ ที่บ้านเรียกน้ำพริกปลาร้าจ้ะ อันนี้แม่ก็จะมาฉาบชะอมก่อนเลยนะคะ ใครเคยกินบ้างชะอมฉาบแบบเนี้ย ชะอมฉาบใส่ไข่นะคะ กินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมาก คือมันจะมีแบบ มันไม่ มันไม่เหมือนชะอม ไข่ทอดชะอมนะ แต่อันนี้แบบว่ามันจะแบบมีความแบบอร่อยอะค่ะ คือแบบไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่ชอบกินแบบนี้นะคะเราก็จะฉาบกับน้ำมันแล้วก็ตอกไข่ใส่ไปนะคะ เอาไว้กินกับน้ำพริกปลาร้านะคะ อ่ะ ประมาณนี้จ้า ที่บ้านแม่ทำกินแบบนี้จริงๆนะคะ นานมาแล้ว แล้วเราก็จะมาทอดปลาทูเค็ม ปลาทูหอมนะคะ อันนี้เป็นปลาทูหอมเนาะ ก็จะมีรสชาติเค็มนิดนึงเนาะ แม่ซื้อมาสองตัวจ้ะ แต่วันนี้แม่จะทอดตัวเดียวนะคะ เพราะว่ากับข้าวก็มีเยอะแล้วจ้ะ เราจะเน้นกินตำหยานกันเนาะ เราก็เลยไม่ ไม่ ไม่ทำกับข้าวเยอะ อ่ะ เสร็จแล้วเราคั่วพริกหอมกระเทียมเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาตำกันเลยจ้า ตำพริกหอมกระเทียมนะคะ ให้ละเอียดก่อนนะคะ แม่จะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็พอแล้วนะคะ แล้วมันก็จะแกะเนื้อปลาดุกใส่ไปเลยจ้ะ เนื้อปลาดุกที่ต้มในหม้อปลาร้าเมื่อกี้นะคะ แม่ก็จะใส่ไปครึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตำนะคะ ใครชอบตำละเอียดมากก็ตำละเอียดมากนะจ๊ะ แต่แม่จะเอาประมาณนี้เลยจ้า ประมาณในคลิปเลยนะจ๊ะ แม่ชอบกินแบบเออประมาณนี้แบบต้องเคี้ยวนิดนึงเนาะ เออ ประมาณนี้จ้ะ แล้วแม่ก็จะมาปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลตัดไปนิดนึงนะคะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็บีบมะนาว เออ แม่ชอบกินเปรี้ยวด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไป ที่ต้มกับปลานะคะ แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ไปเลยจ้า เราค่อยๆใส่ไปนะคะ น้ำปลาร้าก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วเนาะ เราค่อยปรุงน้ำปลานะคะ อันนี้ระหว่างนี้ก็แม่ก็รอชูรสอยู่เนาะ เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ผงนัวเนี่ยค่ะ คือแบบน้ำพริกเราจะต้องมีผงนัวนะคะ อ่ะ แม่ก็มาคนนิดนึงเพื่อรอผงนัวนะคะ แม่ก็มาโชว์ไปหนึ่งกลุ่มค่ะ อ่ะ ชูรสมาแล้ว เออ หกลงไปเลยจ้า เป็นไง นัวจัด อ่ะ พอใส่ชูรสแล้วก็แซ่บแล้วเราก็ เอ่อ ตักใส่ถ้วยเลยเนาะ เห็นไหมกับข้าวเราจ้า ปลาต้มหม้อปลาร้า ตำหยาน มะเขือคืน กระถินนะคะ แล้วก็น้ำพริกของเรานะคะ แล้วก็ปลาทูหอมทอด แล้วก็จะมีไข่ทอดชะอม ไข่ฉาบชะอมเนาะ แล้วก็ผัดพริกแกงหมูนะคะ ของลูกชายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวด้วยกันนะคะ แม่จะพาไปกินว่าตำหยานกินยังไงเนาะ แม่ไม่ได้กินโชว์นะจ๊ะ คืองานแม่เยอะเนาะ แม่ก็เลยรีบจ้ะ คือรีบกินรีบถ่ายเนาะ อันนี้ก็เออ ก็จะมากินให้ดูเนาะ อ่ะ อันนี้แม่ก็จะตักเอาตำหยานวางแล้วก็เอา เออ ประมาณนี้จ้ะ ใส่ไปเลยหนึ่งลูกเนาะ แม่ก็งงว่าทำไมรูปมันเป็นแบบนี้ อาจารย์เนี่ยจ้ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ คลิปจบแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ